สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้อยู่กับดิฉัน ปาริชาติ ไวยกวีกมลอาจค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้เวลา 17:15 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 21 อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในอำนาจเย็นยิ่งอธิบดีผู้พิพากษาภาค 3 พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 พลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 นาวาอากาศเอกณไทยเมืองมณีผู้บังคับการกองบิน 23 นาวาอากาศเอกภักบุญยเวศผู้บังคับการกองบิน 21 กองทหารเกียรติยศพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ เวลา 18:15 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญรองอธิบดีผู้พิพากษาภาค 3 ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา 18:32 นาทีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดเกาะแก้วตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคมในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลประธานสงฆ์ถวายศีลจบทรงเปิดอุโบสถกลางน้ำทศมาราชบพิตรปุณธริกาคารสีมาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามอุโบสถกลางน้ำหลังนี้มีความหมายว่าอุโบสถอันเป็นเขตสังฆกรรมรูปทรงดุจดอกบัวบุญทริกประจำรัชกาลที่ 10 สร้างขึ้นเพื่อทดแทนอุโบสถหลังเดิมที่สร้างตั้งแต่ปี 2496 ซึ่งมีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลาเป็นการก่อสร้างแบบโบราณสถานไม่มีการต่อเสาเข็มหรือวางรากฐานที่มั่นคงจึงเกิดการทรุดตัวและหลังคารั่วไม่สามารถป้องกันน้ำฝนได้ในช่วงของฤดูฝนทำให้การประกอบศาสนกิจและการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์เกิดความยากลำบากอีกทั้งกรมศิลปากรจะดำเนินการขึ้นทะเบียนอุโบสถหลังเก่านี้เป็นโบราณสถานของชาติของวัดเกาะแก้วซึ่งตระหนักถึงข้อจำกัดต่างๆและเห็นควรให้สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นโดยคณะสงฆ์และประชาชนได้อาราธนาพระราชยานวัชระชิโนภาสมาเป็นหลักในการดำเนินการก่อสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตลอดจนเป็นศาสนสมบัติทางด้านถาวรวัตถุในบวรพระพุทธศาสนาเป็นสถานที่ใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์รวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในชุมชนอันจะนำไปสู่ความสามัคคีและเพื่อถ่ายทอดความรู้หลักคำสอนเรื่องสัมมาทิฏฐิผ่านสถาปัตยกรรมอุโบสถซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบใหม่ที่ยั่งยืนรูปทรงเป็นดอกบัวมีน้ำเป็นสีมาเรียกว่าอุทกุเขปสีมาซึ่งถือเป็นนิมิตธรรมชาติอันบริสุทธิ์การก่อสร้างจึงไม่มีการฝังลูกนิมิตและการผูกพัทธสีมาเริ่มดำเนินการก่อสร้างในเดือนธันวาคม 2566 แล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2568 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานระบบอุปกรณ์แปลงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของวัด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการหลักปฏิบัติธรรมนาวาวัง 7 ขั้นตอนประกอบด้วยยาเม็ดที่ 1 และ 2 เป็นการท่องพระรัตนตรัยและการทักอารมณ์ยาเม็ดที่ 3 และ 4 ท่องธาตุกรรมฐานและพิจารณากายโดยให้จิตเห็นความจริงของกายสู่ความเป็นธาตุส่วนยาเม็ดที่ 5 6 และ 7 คือการท่องขันธ์ห้าพิจารณาอารมณ์ลงสู่ความเป็นขันธ์ห้าจนจิตเข้าใจความจริงของจิตเองและเข้าสู่หลักอริยสัจสี่อันเป็นที่สุดแห่งการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโบลิวาเวเนซุเอลาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโบลิวาเวเนซุเอลาซึ่งตรงกับวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 มีข้อความพระราชสารดังนี้ พณท่านนายนิโคลัส มาดูโรโมโลสประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโบลิวาเวเนซุเอลากรุงการากัสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโบลิวาเวเนซุเอลาข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวเนซุเอลาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยและสาธารณรัฐโบลิวาเวเนซุเอลาได้ส่งเสริมมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นด้วยความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีต่อกันมาโดยตลอดข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงมุ่งมั่นเพื่อสร้างเสริมความร่วมมือในด้านต่างๆโดยเฉพาะในด้านการค้าและการท่องเที่ยวให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ทรงเจิมเทียนพรรษาสำหรับทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดีย์สถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 18:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมทรงเจิมเทียนพรรษาสำหรับทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2568 ในโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายภพภูสมปองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเทียนพรรษาเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาที่วัดศรีอุบลรัตนารามอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีและวัดธาตุอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรี วันนี้ณที่ว่าการอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจโดยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและรายงานการเกิดเหตุอัคคีภัยในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติด้วยความรวดเร็วและทั่วถึงให้หน่วยงานที่รับผิดชอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือในการเตรียมแผนและซักซ้อมแผนเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากนั้นองคมนตรีได้มอบสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 17 ถุงให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยราษฎรต่างปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลราชธานีอำเภอหนองแคเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน1ราย จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังบริษัท Liverpool Pulp and Paper จำกัดซึ่งประกอบกิจการผลิตกระดาษทิชชู่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ตั้งอยู่ในเขตประกอบการอุตสาหกรรม WHA สระบุรี ตำบลบัวลอย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 10 ราย และผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 8 ราย ประกาศสำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเรื่องการกระทำสามีจิกรรมเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 เพื่อเป็นการถนอมพระอนามัยจึงขอประกาศแนวทางในการกระทำสามีจิกรรมถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกดังต่อไปนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงงดเสด็จออกประทานพระวโรกาสให้พระเถรานุเถระเฝ้าถวายสักการะ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเปิดพระวิหารให้คณะสงฆ์เข้าถวายสักการะกระทำสามีจิกรรมหน้าพระรูปเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ทั้งนี้ความทราบฝ่าพระบาทแล้วประกาศณวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงสร้างความมั่นคงทางยาให้กับประเทศไทยให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนในสารคดีใต้ร่มพระบารมีวันนี้เสนอตอนใต้ร่มพระบารมีเจ้าฟ้าผู้สร้างความมั่นคงทางยาให้กับประเทศไทยติดตามได้กับคุณสมพิศบุตรสาระค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สะท้อนถึงพระปณิธานของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเจ้าฟ้าผู้ทรงสร้างความมั่นคงทางยาให้กับประชาชนชาวไทยและประเทศไทยวันนี้เราสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยการผลิตยาใช้เองในประเทศอย่างมั่นคงค่ะ
วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการสาธารณสุขไทย เมื่อสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ประสบความสำเร็จในการขึ้นทะเบียนยาชีววัตถุคล้ายคลึง ทราทูซูแมบ ซึ่งใช้ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งหลายชนิด โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมชนิดเฮอร์ทู โดยความสำเร็จดังกล่าว เกิดจากการวิจัยและพัฒนาอย่างครบวงจรทุกขั้นตอน ตั้งแต่สร้างเซลล์ต้นแบบ จนถึงการพัฒนากระบวนการผลิตด้วยตัวเอง โดยนักวิจัยไทยเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย โดยไม่อาศัยการซื้อหรือถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ภายใต้การริเริ่มกำหนดนโยบายดำเนินการและกำกับดูแลอย่างต่อเนื่อง จากศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นหลักสำคัญในการประสบความสำเร็จของโครงการ ซึ่งความสำเร็จไม่ใช่แค่ความสำเร็จเชิงวิชาการ แต่นี่คือหมุดหมายของความสามารถในการพึ่งพาตนเอง และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีสากลของประเทศไทย เพื่อลดการนำเข้าที่จะส่งผลให้เกิดการขาดดุลการค้า และยังเป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการพัฒนานักวิจัยระดับสูงให้กับประเทศไทย เหนือสิ่งอื่นใด การเดินทางจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงความสำเร็จในวันนี้ เป็นเส้นทางที่ยาวนานและไม่ง่ายเลย เพราะเบื้องหลังของยาชีววัตถุขวดนี้ไม่ได้มีแค่ตัวยาที่ใช้เพื่อการรักษา แต่หากมีพระวิริยะอุตสาหะของเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ผู้ทรงสร้างความมั่นคงทางยา ทอดพระเนตรเห็นอนาคตของประเทศไทย ผ่านแว่นตาของนักวิทยาศาสตร์ และพระเมตตาแก่มวลมนุษยชาติ พระกรุณาธิคุณเพื่อราษฎรและแผ่นดินนี้ คือเรื่องราวอันทรงคุณค่าที่ได้บังเกิดขึ้นในปีมหามงคล พุทธศักราช 2530 ด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ5 รอบ ดังนั้นศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จึงทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อเป็นศูนย์กลางการวิจัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนไทย ด้วยทรงได้รับการฝากฝังจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่แรกเริ่มว่า ขอให้ทรงดำเนินการวิจัยเพื่อช่วยให้ประเทศสามารถพึ่งพาตนเองในเรื่องยารักษาโรคได้ จึงได้นำไปสู่การวิจัยพัฒนายาชีววัตถุคล้ายคลึงทราทูซูแมบเริ่มต้นจากการสร้างเซลล์ต้นแบบ การผลิตโปรตีนในถังปฏิกรณ์ชีวภาพ การสกัดโปรตีนให้บริสุทธิ์ โดยที่ทุกขั้นตอนจะต้องผ่านการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยของยา ที่สำคัญ อาคารศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ให้เป็นสถานที่ผลิตยาแผนปัจจุบันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางองค์ประธานของ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับได้มองเห็นความก้าวหน้าความเชื่อมโยงและก็ความที่จะทำให้ครอบคลุมก็ทำให้เกิดความเชื่อมโยงในการที่จะ พัฒนายาใหม่ๆนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงยา ที่สำคัญโดยเฉพาะยาใหม่ๆโรคที่เกิดใหม่ๆซึ่งวิทยาการต่างๆต้องก้าวทัน
สำหรับยาชีววัตถุเป็นยาที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยมาก แต่มีราคาสูงและต้องพึ่งพาการนำเข้า การที่ประเทศไทยสามารถผลิตได้เองตั้งแต่ต้น จึงถือเป็นการเสริมความมั่นคงทางยา และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของระบบสาธารณสุขอย่างมหาศาล ทั้งหมดนี้สะท้อนพระปณิธานที่ชัดเจนว่า วิทยาศาสตร์ที่แท้ต้องจับต้องได้และเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้จริง และด้วยโครงสร้างพื้นฐาน บุคลากรและองค์ความรู้ที่ทรงสั่งสมมาอย่างยาวนาน จะรองรับและเป็นรากฐานสำคัญให้เกิดความร่วมมือทางการวิจัยจากนานาชาติ อันจะส่งผลให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ และผลักดันให้เกิดระบบนิเวศของการพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ระดับสูงให้กับประเทศไทย
Especially the last 5 years, to see the amount of progress that's been made at the Chulabhorn Research Institute and the network during the post-COVID-19 challenges and everything that's come out after that has been extraordinary. I'm very happy to see the progress. I'm excited to see the potential, and I truly believe that impactful work will continue to happen at the Chulabhorn Research Institute.
ตลอดเส้นทางแห่งการวิจัย พระองค์ไม่เพียงทรงทำเพื่อผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังทรงเล็งเห็นว่าประเทศไทยต้องมีบุคลากรระดับสูงทางวิทยาศาสตร์ของตนเอง จึงทรงก่อตั้งสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เพื่อผลิตผู้นำทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เรียนรู้จากของจริง ทำงานวิจัยจริง เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของประเทศไทยและโลกในปัจจุบัน
I think there are several ways that the program contributes. One of them, of course, is creating the human resource pipeline. Keep in mind that not everyone that comes out of the academic program will come into a pharmaceutical production facility. Some of them may decide to go out and to do fundamental science that pushes knowledge ahead. That's always very practical.
ถึงวันนี้เป็นที่ประจักษ์ว่า ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ผู้ทรงสร้างความมั่นคงทางยาพระองค์นี้ ทรงทำให้ความหวังของคนไทยกลายเป็นความจริง ด้วยพระปณิธานที่แน่วแน่ พระวิริยะอุตสาหะ ตลอดพระชนชีพที่ทรงไม่เคยหยุดนิ่ง เพื่อประชาชนคนไทยทุกคนอย่างแท้จริง
วันนี้นะคะประเทศไทยประสบความสำเร็จในการผลิตยาชีววัตถุทราทูซูแมบ ขวดยานี้ไม่เพียงเป็นยารักษาโรคมะเร็งแต่แฝงด้วยพระวิริยอุตสาหะของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเจ้าฟ้าผู้ทรงสร้างความมั่นคงทางยาให้กับประชาชนชาวไทยและประเทศไทยอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้แล้วนะคะช่วงนี้ดิฉันปาริชาติ ไวยกวีกมลอาจพร้อมด้วยทีมงานทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายทานพระเมตตาสู่แผ่นดิน พระปรีชาสามารถด้านการบินเครื่องบินลำเลียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2547 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเริ่มฝึกการบินเครื่องบินลำเลียง เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญนำไปสู่การบินเครื่องบินพาณิชย์ ทรงฝึกบินด้วยเทคนิคและสถานการณ์จำลองแบบต่างๆเพื่อสะสมพระประสบการณ์ด้านการบิน โดยทรงใช้เวลาเพียง2 ปีก็ทรงสามารถทำการบินเครื่องบินโบอิ้ง 737-400 โดยในช่วงปีแรกทรงทำการฝึกบินเปลี่ยนแบบหลังจากนั้นก็ทรงทำการฝึกบินอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอกได้รับตำแหน่งนักบินที่1หรือกัปตัน ทรงได้รับใบอนุญาตครูฝึกภาคอากาศผู้ตรวจสอบนักบินสำหรับเครื่องบินพาณิชย์ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะเที่ยวบินพิเศษมหากุศล ทรงนำพุทธศาสนิกชน จาริกกราบพุทธสังเวชนียสถาน ณ เมืองคยา สาธารณรัฐอินเดีย และทรงนำพุทธศาสนิกชน จาริกกราบพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดป่าวิเวกธรรม จังหวัดขอนแก่น เพื่อทรงนำรายได้ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสมทบทุนการศึกษาพระราชทาน แก่เยาวชนไทยที่เรียนดีแต่ยากจน ทรงใช้ความเชี่ยวชาญ ด้านอากาศยานและการบินในการพระราชทานความช่วยเหลือราษฎรอย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์เสมอมา จากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทรงทำการบินเครื่องบินพระราชพาหนะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรด้วยพระองค์เอง โดยไม่ทรงหวั่นต่อภัยอันตราย จวบจนปัจจุบัน พระองค์ยังทรงทำการบินเครื่องบินพระราชพาหนะด้วยพระองค์เองในการเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและการดูแลทุกสุขของอาณาราษฎร